มากเลยว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธอุ้ยแม่นางกวัก แม่นางกวักศักดิ์สิทธิ์ตายแล้ว แม่นางกวัก แม่นางกวักนี้นะคะเขาก็จะเอาบูชาเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภอุ้ยทำไมเขามาทิ้งไว้อย่างนี้นะ นี่เจ้าแม่นางกวักนี้เราเห็นเป็นถุงอะไรคะ ถุงเงินอันนี้แม่นางกวักนี้เขาเป็นลูกศิษย์ของพระศรีวลี
ฮะ
แล้วก็เขาไปทำบุญกับพระศรีวลีเสร็จแล้วเขาขอพรกับพระศรีวลีว่า
ไม่มันไม่ได้สลับฐานแต่ว่า ไม่เห็นเธออยู่ไงก็เลยเดินมา
ขอให้เขาทำอะไรเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลับมาบ้านพอเรากลับมาบ้านปรากฏว่ามาค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยทีนี้คนโบราณก็เลยมาปั้นเป็นนางกวักให้พวกเราบูชาทุกวันฉะนั้นนางกวักท่านนี้องค์นี้ท่านเคยได้รับพรจากองค์พระศรีวลีคนที่เป็นอาจารย์ของท่านก็คือพระศรีวลีนั่นเองอุ้ยสาธุพร้อมกันค่ะสาธุ สาธุสาธุอ่าแม่นางกวักอยู่ที่เดิมนะคะ
คุณครูจะพาไปดูอะไรต่อคะ
อ่ะต้นโพ ต้นโพค่ะอันนี้ต้นโพเดี๋ยวเราดูต้นโพก่อนนะคะอุ้ยอยู่ใต้ต้นโพแล้วเย็นจังเลยเนาะต้นโพต้นนี้เป็นต้นไม้สำคัญทางพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับอะไรในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราจะต้อง
อยากไปดูนก
ยกมือไหว้ต้นโพ
นกยูง
เราต้องยกมือไหว้ต้นโพใครขึ้นปีนต้นโพไม่ได้บาปนะลูกเพราะต้นโพนี้เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าถ้าเราไปขูดคิริกแค่นี้แค่นี้อันเดียวก็ถือว่าเราได้ทำลายพระพุทธเจ้าเราทำให้พระพุทธเจ้าเจ็บปวดดังนั้นชาวอินเดียเขาจึงถือต้นโพว่าเป็นต้นไม้ของพระพุทธเจ้าที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าเราอธิษฐานอะไรก็จะสำเร็จผลแต่ถ้าเรายกมือไหว้ ต้นโพหนึ่งครั้งบุญกุศลก็จะไปถึงคุณพ่อคุณแม่เราหนึ่งครั้งถ้าเรายกมือไหว้สองครั้งบุญกุศลก็จะถึงเราด้วยครอบครัวด้วยถ้าเราไหว้ถึงสามครั้งบุญกุศลก็จะส่งผลให้เราเป็นเทวดาองค์น้อยๆเราจะต้องไหว้ไหว้ไหว้กี่ครั้งคะสามครั้งเอาเราตั้งนะโมสามจบเราต้องตั้งนะโมสามจบข้าพเจ้า ขอบูชา พระพุทธเจ้า ผ่านต้นโพองค์นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตว่าตามว่าพร้อมกันเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่าที่หลวงพ่อปลูกต้นโพไว้เนี่ยเพราะอะไรคะเพราะให้เป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้าในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะคะเราจะต้องให้ความเคารพพระพุทธเจ้าอย่าขูดให้เกิดแผล อย่าไปฟันทำลายนะคะ ถ้าใครเอามีดไปฟันทำลายต้นโพเหมือนกับเราทำลายพระพุทธเจ้า ดังนั้น ชาวศรีลังกาประเทศศรีลังกาประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะนับถือต้นโพมากเลยนะถ้าใครมีความทุกข์ร้อนหรือมีความลำบากยากแค้นอะไร ลองอธิษฐานใต้ต้นโพดูนะคะ เราก็จะร่มเย็นเป็นสุขนะคะ นี่ก็คือต้นโพอ่าต่อมา ต้นโพมีทั้งหมดกี่ต้นคะ หนึ่งต้นสองต้นสวยๆเลย ฝั่งทางนู้นอีกหนึ่งต้นเห็นไหมคะอ่าฝั่งองค์หลวงปู่น่ะหนึ่งต้นนะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากเราไม่สามารถที่จะไปหาหลวงปู่ได้เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ฝั่งทางนี้กันเอาตรงไป